จากการที่เราได้ไปเยี่ยมชมกลุ่มผู้ให้บริการนะครับในรอบสุดท้ายครับก็คณะกรรมการก็ได้เห็นกระบวนการทำงานเปรียบเทียบกับรอบที่ท่านได้มานำเสนอนะครับ เรา เห็นจุดเด่นจุดด้อย ของแต่ละทีมนะครับก็เห็นได้เด่นชัดขึ้นและสิ่งที่สำคัญคือเราเห็นความตั้งใจของคนที่ทำงานจริงๆในในกระบวนการโลจิสติกส์นะครับ ผมคิดว่า ความเห็นที่คณะกรรมการได้ให้ไปในรอบของการที่ไปเยี่ยมชมเนี่ยเป็นความเห็นที่สำคัญมากเพราะเราได้ไปเห็นของจริงแล้วก็ได้ไปชมกระบวนการจริงๆแล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะแนะนำจริงๆกลุ่มผู้ให้บริการบางกลุ่มเนี่ยมีจุดเด่นอย่างมากเลยในเรื่องของการดำรงวิสัยทัศน์คือผู้บริหารเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก ฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการต่างๆที่ทำเนี่ยเราก็จะพยายามสอบทานว่าเป็นไปตามกระบวนวิสัยทัศน์อย่างนั้นหรือเปล่านะครับสำหรับบางกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่า น่าชื่นชมครับเพราะว่าตั้งแต่ผู้บริหารไล่ลงมาจนระดับระดับปฏิบัติการเนี่ยก็ได้มีความตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจกระบวนการได้ดีอาจจะขาดอีกบางส่วนนะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับในระหว่างของกระบวนการต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะให้คำแนะนำนะครับสำหรับ คนที่ได้รับรางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นการต้องบอกว่า ประกวดแล้วก็แข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับคณะกรรมการก็ได้พิจารณากันอย่างต้องบอกว่าเต็มที่นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลก็ผมคิดว่าท่านคงไม่เสียใจนะครับแต่คงคิดว่าเป็นการ ได้ปรับปรุงได้พัฒนาเป็นโอกาสในการพัฒนาจริงๆนะครับอันนี้ผมก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านมีความเพียรที่จะพยายามปรับปรุงงานต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่จะเข้ามาประกวดในปีถัดไปนะครับผมขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็ พัฒนากระบวนการให้ดีเตรียมพร้อมให้ดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจผมขอเชิญชวนสำหรับปีหน้าด้วยนะครับ